สวัสดีชาวราศีพิจิก คำทำนายนี้สำหรับวันที่ 8-14 กรกฎาคม 2567 ว้าว พลังงานช่วงนี้ดูดีๆ ชาวพิจิกเหมือนกำลังก้าวข้ามช่วงเวลาที่ยากลำบาก มุ่งหน้าสู่เป้าหมายและความฝัน ปล่อยวางภาระที่แบกรับไว้ โดยเฉพาะปัญหาของผู้อื่นที่อาจส่งผลต่อความสุขของคุณ ช่วงนี้ลองเปิดใจรับฟัง เสียงเรียกจากจักรวาล ลางสังหรณ์ของคุณอาจมีคำตอบซ่อนอยู่ พยายามเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายด้วยความอดทน ฝึกปล่อยวางมองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ก่อนที่จะไปดูไพ่ เราจะมาดูไพ่ออราเคิลกันก่อน ไพ่เหล่านี้มีพลังงานที่คุณต้องการเพื่อความสำเร็จ ไพ่ใบแรกคือ ให้คนอื่นทำงานแทนคุณ สื่อถึงโอกาสในการ outsource มอบหมายงานที่ไม่ถนัดให้ผู้อื่น จงโฟกัสไปที่ทักษะและจุดแข็งของคุณ รับรองว่าทุกอย่างจะราบรื่น ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีอุปสรรคมาขัดขวางเป้าหมาย เตรียมรับมือกับเรื่องวุ่นวายกังวลใจ หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ส่งผลต่อเรื่องเงิน ช่วงนี้ควรชะลอการเปลี่ยนแปลงตัวเองลงบ้าง เพราะอาจทำให้คนที่หวังดีกับคุณรู้สึกห่างเหิน พยายามคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ เพราะอาจมีเรื่องที่ทำให้เสียเงินแบบไม่คาดคิด ปล่อยวางกับสิ่งที่สูญเสียไป ยังมีคนที่พร้อมช่วยเหลือคุณ คุณอาจรู้สึกเสียดายกับโอกาสที่ผ่านไป จงยอมรับความจริงและปล่อยวางกับสิ่งที่สูญเสีย แม้จะมีเรื่องกวนใจแต่โดยรวมดวงของคุณยังดี คุณกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณเคยคาดหวังไว้ บางทีมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ จักรวาลกำลังนำพาคุณไปสู่สิ่งที่เหนือกว่าที่คุณเคยฝัน จงปล่อยวางและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ สำหรับบางคน คำแนะนำนี้อาจเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หากใครสักคนเลือกที่จะเดินจากไป จงปล่อยวางและก้าวต่อไป ยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายรอคุณอยู่ เอาล่ะมาเริ่มดูการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่กันเลยสำหรับคำพยากรณ์วันนี้ ไพ่ Queen of Swords ที่เปิดได้ สื่อถึงบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาด คิดวิเคราะห์เก่ง รักความยุติธรรม แต่บางครั้งอาจจะดูเจ้าระเบียบ ตั้งกรอบความคิดหรือสร้างกำแพงกั้นระหว่างตัวเองกับผู้อื่น ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยเฉพาะกับคนใหม่ๆ ชีวิตของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลง มีทั้งคนที่เข้ามาและออกไปจากชีวิต คุณควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ โลกนี้อาจจะโหดร้าย แต่คุณไม่ควรปล่อยให้มันทำให้คุณกลัวจนปิดกั้นตัวเอง ประสบการณ์เลวร้ายในอดีตไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำร้ายคุณ ลองเปิดใจให้โอกาสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ การป้องกันตัวเองมากเกินไปอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวต่อไปและเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต การพยายามควบคุมทุกอย่างจะนำไปสู่ความวิตกกังวล ปล่อยวางบ้าง สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อต้องการ ไพ่ Page of Wands สัปดาห์เริ่มต้นด้วยความสนุกสนานสร้างสรรค์ มีโอกาสได้แสดงความสามารถและดึงดูดความสนใจ ไพ่ Four of Swords ช่วงกลางสัปดาห์เหมาะแก่การพักผ่อน ฟื้นฟูพลังกายพลังใจ ไพ่ Nine of Swords ปลายสัปดาห์อาจจะมีความกังวล หรือความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสถานการณ์ใหม่ เตรียมรับมือกับพลังงานใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิต เหมือนจะดีๆแต่ดันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตอนท้าย ช่วงแรกของสัปดาห์ดูเหมือนจะราบรื่นสนุกสนาน แต่ปลายสัปดาห์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือความกังวลใหม่ๆเข้ามา เตรียมใจรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ราวกับว่าเพิ่งจะเจอความสงบได้ไม่นาน เสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นซะงั้น ช่วงนี้พึงระวัง แม้จะรู้สึกเหมือนกำลังจะเจอความสงบสุข แต่สิ่งต่างๆอาจกลับตาลปัตรมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สร้างความวุ่นวายทั้งในทางโลกีและทางจิตวิญญาณ วิธีรับมือ หมั่นทำความสะอาดพลังงานรอบตัวเพื่อไม่ให้ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามา บางคนอาจรู้สึกไม่พอใจกับความสงบสุขของคุณ มองว่าคุณหนีห่างจากพวกเขา เตรียมรับมือกับคำพูดเชิงลบ เข้าใจว่าไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะช่วยเหลือทุกคนให้พ้นทุกข์ แต่ละคนมีวิถีชีวิตของตัวเอง ไพ่ The King of Pentacles บ่งบอกถึงความมั่นคงทางการเงิน ไพ่ Temperance หมายถึงโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จ ไพ่ Ten of Swords สื่อถึงจุดจบของสิ่งเก่าๆนำทางไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า โดยรวมแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน สิ่งเก่าๆบางอย่างจะออกไปจากชีวิต แต่จะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทน จงใช้ช่วงนี้เพื่อสร้างสมดุลในชีวิต โฟกัสกับความคิดสร้างสรรค์ และเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่พยายามทำร้ายคุณ สิ่งที่ทำให้คุณไม่สงบสุข และเส้นทางที่ผิดทั้งหมดจะถูกตัดออกไป ซึ่งอาจจะรู้สึกท้าทายในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วจงปล่อยวางสิ่งที่คุณไม่สามารถมีได้ ในเรื่องความรักอาจจะมีคนที่คุณคิดว่าจะไปกันได้ แต่กลับไม่เป็นอย่างนั้น พวกเขาอาจจะพยายามบังคับหรือควบคุมคุณ คุณรู้ว่าเขาเป็นคนดี แค่ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ไป เพราะมันไม่คุ้มค่ากับเวลาของคุณไพ่ Five of Cups ความจริงอาจจะเจ็บปวด โดยเฉพาะกับคนที่พยายามทำร้ายคุณ พวกเขามีปัญหาของตัวเองและกำลังฉายมันใส่คุณ อย่าเก็บมาคิดมาก คุณกำลังก้าวออกจากน้ำที่เชี่ยวไปสู่ท้องทะเลอันเงียบสงบ Six of Swords คุณไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องแย่ๆติดตัวไปในเส้นทางใหม่ของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการจะเข้ามาหาคุณเอง ผ่านโชคชะตาและการเติมเต็มความปรารถนา Queen of Swords มีบางสิ่งที่คุณเก็บไว้ภายในมานานกำลังจะปรากฏขึ้น แต่มันอาจจะรู้สึกสับสนนิดหน่อย Page of Swords การหาข้อมูลเพิ่มเติมเป็นสิ่งที่ดี โดยเฉพาะกับคนที่หลอกลวงคุณ คุณอาจเจอคนที่มาปั่นป่วน พวกเขาอาจจะอิจฉาหรือพยายามฉลองความล้มเหลวของคุณ แต่คุณไม่ต้องสนใจ เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ในทางกลับกัน คนรอบข้างของคุณต่างก็ยินดีกับความสำเร็จของคุณ พวกเขาอาจจะจัดปาร์ตี้เล็กๆเพื่อฉลองให้คุณ ปล่อยให้คนไม่หวังดีไปมีความสุขกับความคิดเพ้อฝันของพวกเขาก็พอ ช่วงนี้คุณกำลังเผชิญกับความสับสนวุ่นวายในชีวิต จงอย่าปล่อยให้มันครอบงำคุณ เปรียบเสมือนเข็มทิศที่มั่นคงท่ามกลางทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ จงมุ่งมั่นค้นหาทางออก สัญชาตญาณของคุณกำลังบอกใบ้ว่าคำตอบนั้นซ่อนอยู่ภายใน ลองเปิดใจรับฟังเสียงหัวใจ ไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรบ้างนะ Ten of Cups แสดงถึงความสุขสมหวังความสมบูรณ์แบบในความสัมพันธ์ ทั้งด้านครอบครัวคู่รักหรือมิตรภาพ Queen of Wands พลังแห่งไฟอันร้อนแรง บ่งบอกถึงโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนที่เปี่ยมไปด้วย passion มีความมุ่งมั่นคล้ายคลึงกับคุณ Knight of Swords พลังแห่งความกระตือรือร้น Three of Pentacles การทำงานเป็นทีมความร่วมมือ Four of Cups ความเบื่อหน่าย จากคำใบ้ของไพ่ โอกาสใหม่กำลังเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจในตอนแรก แต่บุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้เติมเต็มความปรารถนาของคุณ พวกเขาเปี่ยมไปด้วยพลังความมุ่งมั่น และมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่สิ่งไม่ดี ผู้คนที่ไม่หวังดีจะได้รับผลกรรมจากการกระทำ อย่างไรก็ตาม จงระมัดระวังอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเกินไป ค่อยๆปรับตัวและเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ ขออวยพรให้คุณโชคดีและมีความสุขในชีวิต